หรือว่าสอร่มช่าง
นครคั่งใหญ่ครับพี่น้องครับ
พี่เลี้ยงแต่ละลงจากฐาน บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าฐานเป็นที่เรียบร้อย ลูกหลานทีมงานนครคั่งใหญ่หรือว่าสอร่มช่าง ขอผ่านได้เถอะ ขึ้นสูงสูง ลงสตา ทำเวลาได้หลายๆขอทีมงานนครคั่งใหญ่ บวกสอร่มช่างจบโชคดี สามสองหนึ่งไป
นครคั่งใหญ่ครับสอรวมช่างครับ
จอดดีๆครับ บอกเสียงไหม ไม่จอดในการเดินทาง เจ้าคือตื่นถอดเสียงไม่หอยเย็น โอ้ยข้อโจข้อตัวดีเหลือเกิน แน่นอนของเพิ่น
สุดยอดของลำตัวครับพี่น้องครับสอรวมช่างครับนครคั่งใหญ่
ไปทางไหนละผ่านควรออกอยู่เทิงๆตลอด เออ ยังโน โยกบอโย
อ๋อ
โยกบอโย
ครับไหลอยากไหลนะครับพี่น้อง
โยกบอโย อ้าว โยกบอโย โอ้ย โยกบอโย แล้วต้องขึ้นไปยัง้
โอ ยาวยาวเลยครับพี่น้องครับ
โยกบอโย
ยาวเลยครับ
ตายหาแล้ว
ไหลยาวเลยครับพี่น้อง ขึ้นมาดีๆครับ
เอ้ย ตายตายตาย
จำดินเลยครับพี่น้องนี่
ตายหาแล้ว
ครับไหลจำดินครับ สอรวมช่างครับ
เอาไปซะ